สวยงาม โชว์กล้องหน่อยครับ
ไซส์นี้ไม่ค่อยแจ่มเลย
สวยๆแล้วครับ
สวย
ลีลาจังเลย โอ้โห
เอ้ยเท่า
ไหนมองกล้องหน่อยครับ
อี
สวยแล้วครับผม ไม่มองกล้องเลย
เกือบหลุดเกือบหลุด
โอ้ย เหนื่อยใจไว้
ขั้นไหนอะ
ทำที่เสีย
อยู่ปะ ไหวปะ ได้ปะ
ลองดู หนักเลย
เหรอ
ตัวใหญ่ เยอะขึ้น
เกี่ยวไป เกี่ยวด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวก็เกี่ยวตรงนี้ เอาอะไร
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
จะตักยังไงได้
ได้
ใจมาถ่ายกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมันโดนรอบคันนี่ไม่ดีนะเนี่ยนะไอ้เหี้ย แม่ง
โอ้
เหี้ยมึงไม่มาเลยกึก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 สัส
โห
สวยเลย แล้วพอดีเลย้
โอ
มันดีมันดูไม่หย่อนกระโดงหาง หมุนตั้งนานเลย
อยู่ป่ะพี่ ถนัดป่ะ
ไม่ชอบสั่ง
สวยงามโชว์กล้องหน่อยครับ
ไฟมันไม่ค่อยแจ่ม
สวยๆแล้วครับ
บันทึกนะครับ มาแล้วครับ
เกี่ยวอะไรวะ ปลาวิ่งเข้าใต้แพครับ
แต้มแรกครับ
เดี๋ยวลากผักเข้ามาด้วยเลยนะครับเพราะว่า
แต้มแรกบางไทรครับ
แรกบางไทรมาแล้วครับ โอ้ครับผม
โอ้ย
ใสสวยเลยครับ ใสใหญ่เลยครับผม
ตะโก
ยอดครับผม พี่ไปหาเบ็ดคันสุดท้ายพี่แล้วพี่
เอ้ยปิดยัง
กดสีแดงกดนั่นแหละข้างบนแหละแล้วมัน สวยงาม โชว์กล้องหน่อยครับ
ไฟมันไม่ค่อยแจ่ม
สวยๆแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว พูด
พี่ อีกสองคันเลยวัดก่อน น้องแอมถ่ายวิดีโอให้หน่อยเร็ว
ถือกล้อง
นี่เร็วเร็ว
พี่ลีถ่ายวิดีโอให้หน่อย แม่เตะขาทำไมเนี่ย
จับกล้องให้หน่อย อยู่ป่ะ โอ้โหไซส์ใหญ่เลย ใหญ่ๆเลยครับอยู่ป่ะ ตัวสวยเลยครับ เอาพี่มาจับคันนี้มาเดี๋ยวผมหมุนให้เอาพี่ลีจับดีด้วยอยากจับใกล้เบ็ดนะ มาเดี๋ยวผม
แบ็คอย่าหาเรื่อง
ไอ้ถ่ายตัวนู้นด้วยถ่ายพี่เหลือมด้วยจับดิ
ไอ้ตาเนี่ยโง่จริง
เดี๋ยว
น้องแอมไม่เอา
เนี่ย สนุกเลยนะ กดหยุดข้างบนนะพี่
ฮะ
กดหยุดข้างบนอ่ะ กดที่หนึ่ง เอาแล้วครับรอบนี้ไม่พลาดครับผม ใสสวยครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงคืน50นะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับผม ปลาเริ่มกินห่างตัวแล้วครับ เมื่อกี้นี้ น้ำตายนะครับน้ำไปเลยเอาแล้วพี่เหลิม คันนั่นแหละคันที่สองอ่ะเอาเลย เอาดิ นั่นแหละ เอาดิมันอยู่แล้วรออะไรล่ะครับ มาแล้วครับผม เอาแล้วครับ ป๋าเหลิมจัดอีกแล้วครับ รออยู่ตั้งนานไม่วัดสักที
มันไม่เห็นมีนะ
ไม่มีได้ไงล่ะครับนี่ครับ
จากด้าน มีขวา อยู่ไหนอะเบาจังเลย
เบาที่ไหนล่ะปลามันมาอยู่ แล้วครับไปแล้วครับ มาลุ้นกันว่าปลาอะไรครับ น่าจะเป็นตะโกกนะครับดูแล้ว
ช่อง
เนี่ยช่องนี้ หมุนมา หมุนดิ เอาเบ็ดผมเหรอ
เออ
ก็นึกว่าเบ็ดพี่ หมุนยากด้วยลอกตัวนี้นะ
เออว่ะ
นั่นแหละเอาพี่ถือกล้องก็ได้
หมุนไม่ไปว่ะ <laughs> ทันมาทางนี้ ทันแล้ว ช่องนี้
เอ้า
นั่นไง
หลุดเหรอ
หลุดที่หยุดเลย เปลี่ยนมือ
ขึ้นมาเลยใช่ไหม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาเหลือมเอาแล้วครับ น่าจะใสสวยครับผม ตะโกกครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ งานนี้ครับมีหลุดแน่
เดี๋ยวก็รู้ ที่ตักไม่มีด้วย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไหนครับตัวอยู่ไหน ปลายเบ็ดลงอีกครับสูงเกิน ไหนครับโอ้ยน่าจะตัวใหญ่ครับเข้าใต้แพแล้ว ยกเลยครับยกเลยยกเลยยกดิไม่ยกสักทีเลย กว่าจะยกได้ โอ้โห
ก็ตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวดิตั้งหลักก่อนดิเดี๋ยวก็
โอ้โห
หาเศร้าอีก
เกือบหลุดอีก ใสสวยครับผม
โอ้
โอ้ปลาเหลือม
วันเธอดิ
กดทุกคนทำไมยุงเยอะ
ก็เข้าห้องสิลูก
มันต้องมาคู่สิ
จั่งใดก็เหวี่ยงขึ้นมาเทิงเทิงก่อนเด้อ
ไม่เข้า ใหญ่
หนัก
ฮะ
เอา จะไปนั่งเลย
ตาตาตาเหรอ
มาเรื่อยๆขับแบบจัง
ใหญ่
ตาเจ้า
ที่ตัก
มีคนทำกับข้าวอยู่นะ
อย่าจะไปทางโน้นคนนี้ปลาขึ้น
รู้ได้ไหม
เอาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยตัวที่สอง
อ๋อ มันค่อมล่าง
ไป
ตะโกกครับตะโกกมาแล้วครับ ถึงยังถึงยัง
เข้าช่องนี้
อยู่ช่องนู้นพี่ นี่แหละนี่แหละ
มันดินแดง
ถ้ากินเบาๆอาจจะตัวใหญ่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แต่ถ้ากินแรงๆจะตัวเล็ก
ตัวใหญ่เนี่ย เกี่ยวคันนู้นด้วยหรือเปล่าพี่ เกี่ยวคันนู้นด้วยหรือเปล่า
ริมด้วยเหรอ
ฮะ หรือปลากิน
ไม่รู้ดิ ปลากินมั้งริม
ปลากินเหรอ
เกี่ยว
ปลากิน
ริมอ่ะ
อยู่ก็ไม่รู้ เฮ้ย คันของพี่นี่ เดี๋ยว มีอะไรตักเปล่า
ไม่มีแล้วไม่เอาอะไรตักมาด้วย
ยกดิพี่ยกขึ้นมาดิ ยกดิ ยกเลย ยกขึ้นมา เอาดิ โอ้ย ว้าวว้าวว้าว
ว่าทำไงอะให้จับไม่จับไม่มันอยู่คนละเดือน
พี่ก็มันยกขึ้นมาแต่ที่แรกเลยไม่เกี่ยวไม่เป็นไร ปล่อยมันปล่อยไว้นั่นนะพี่
ดูตัวนี้
ลงตาย
ผมก็จะเอาแล้วเมื่อกี้นี่พี่ก็ไอ้นี่เกี่ยวเบ็ดเขามาแน่เลย
เฮ้ยไม่มีใครเอาอะไรฝากมาเลยนะ คิดว่าเขามีไง
เกี่ยวเบ็ดเขามาแน่เลย
คิดว่าเขามีไง
พี่โดนเบ็ดพี่ไปครับ โอ้โทษทีนะพี่ ผมปล่อยเอ็นเลยนะครับ เอาพี่
ตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
ปิดกล้องให้หน่อยว่า คันไหนอะ น่าจะเป็นคันนี้
เออถ่ายแล้วไปเลย
ตะโกกไม่อยู่นะครับ
ตัวใหญ่เลยพี่ลีเข้าไปใกล้ๆดิ
ฮะ ที่ตักไง ให้ขึ้นไง ที่ตัก
อืม
สวยครับผม
ไอ้ที่นั่นเขาไม่มีที่ตักนี่หว่า มีป่ะ
ใสสวยแล้วครับ
ตัวเท่าๆกันเลยเนาะพี่ลี
จัดไปครับผม
อันนั้นหมายอะไรอ่ะ ฮะ
มาแล้วก็ไว้ตีเด็ก
เคลียร์ผัก ถ้าเกิดผักมาก็เคลียร์ไง ไม่ได้ตีเด็ก
ตัวนั้นพ้นไหมพี่ ตัวใหญ่อ่ะนะพ้นนะ น่าจะพ้นนะ อันนี้ก็เกี่ยวเข้ามานี่เลย
การจะถึง
ใช่ปะล่ะ
ที่ว่าเขาชอบกินเส้นได้
การออก
แม่บางคนบอกว่า
จะกินเหมือนเขาเนี่ย
เนี่ยตัวเป็นเยอะ
ทำไมเขาเรียกว่าบริษัทกระดาษที่บางปะอินน่ะ
โรงงานก็ได้
ทำไมเขาไม่เรียกบริษัทอ่ะ
ก็มันใหญ่ไง
พ้นเปล่าพวกนั้นอ่ะ
บริษัทมันต้องเล็กๆเหมือนของป๊าป๊า
ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ เงียบเหมือนกันนะครับปลากินห่างแล้วก็ ผักกวนด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ แพลุงเจี๊ยบฝั่งนู้นก็เงียบเหมือนกันนะครับ แพข้าวหอมฝั่งนี้ก็เงียบนะครับ มีสองแพเรานะครับพอได้ตัว สรุปผลงานวันนี้ ก็
ปลาดิน ปลาดินแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พอได้กินนะครับผม สัก10 กว่าตัวได้อยู่
ปลากบหรือเปล่า
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับน่าจะไซโลกว่าได้
เฮ้ยปลานี้มันติด
อืมอืม
ถอดไม่ออกหรอพี่
ชากซื้อ ชากมันเลยไหม
ของดีเนี่ย
เอ๊ะ
ของดีเนี่ย ตัวเล็กๆนี่พี่จัดนะเนี่ย
อืม มีหางมันโดนตอนเช้ามืดนะ
เบ็ดเราเนี่ย เออ
ใส่เลย แล้วของแป๊กได้เยอะไหม
ก็นั่นไงของแป๊ก
เยอะมากเหรอ
ได้
แล้วนี่อะไรอ่ะ
3
สีฟ้าคืออะไร ไม่อยาก
5 6 7 8 9 10 11 12 13 3ตัว พอได้ลาบใหญ่ๆ แต่ตัวนี้ใหญ่มากนะครับตัวนี้น่าจะมีโล2ได้ตัวนี้ ใหญ่ๆเลยครับผมเอาน้องแอมถือ
ไม่เอา
จับ ได้เดี๋ยวค่อยไปล้างมือเอาถ่ายเท่ๆหน่อยเอา
ไม่เอา แต่คุณหนูขอเด็ดผัก เด็ก
ทางลงแพก็จะประมาณนี้นะครับผม แพนี้ไม่ไกลจากฝั่งครับ ลานจอดรถก็อยู่ข้างบนนะครับเดินลงมานะครับ แพเมื่อคืนที่เรามาลงก็ เป็นแพแอร์นะครับ เราแพแอร์นะครับ แพแอร์มีทีวีให้ดูนะครับ มีพัดลม2ตัว ประมาณนี้นะครับผม